ทหารเกณฑ์ถูกหักเงินเดือนยิบย่อยเจอค่าดูดส้วมหัวละ500 บาทหักไปหักมาเหลือกินแม่งไม่ถึง 5,000 บาทเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะอะไรนะยังจะหักอีกเหรอครับเนี่ยก็นี่แหละเป็นเหตุผลเขาถึงอยากให้ยกเลิกเกณฑ์ทหารกันแล้วแบบเป็นระบบสมัครใจให้เงินเดือนเยอะขึ้นแทนทำได้ไหมก็กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยนะคะหลังจากที่เมื่อวานวันที่12มิถุนายนเพจอีซอขยี้ข่าวเวอร์ชัน3ค่ะลงโพสต์แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงของพลทหารใหม่ที่เพิ่งเข้ารับหน้าที่ที่กองประจำการในโพสต์ก็จะเห็นนะคะเป็นเอกสารซึ่งจั่วหัวว่าบัญชีค่าใช้จ่ายของทหารผลัดใหม่วงเล็บต่อบุคคลหน่วยงานต้นสังกัดส่วนรายละเอียดในบัญชีค่าใช้จ่ายทหารใหม่สังเกตง่ายๆนะคะก็จะแบ่งเป็นรายรับรายจ่ายโดยในส่วนแรกนะคะก็จะมีเงินที่ได้รับอย่างเช่นพวกเบี้ยเลี้ยง3งวดค่าครองชีพและก็เงินเดือนรวมเบ็ดเสร็จนะคะเงินเดือนระหว่างเดือนพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยก็จะได้รับอยู่ที่ 10,990 บาทอันนี้รวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ 10,990แต่ในขณะที่ตรงที่เป็นรายจ่ายนะคะซึ่งมีทั้งหมด7รายการประกอบด้วยประกันชีวิตของจัดส่วนตัวชุดวอร์มชุดฝึกพรางกระเป๋าค่าเครื่องช่วยฝึกและวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดค่าน้ำดื่มค่าน้ำแข็งเบ็ดเสร็จแล้วรวมยอดหักทั้งหมด 6,280 บาทและเมื่อไล่ไปดูที่ช่องคงเหลือสุทธินะคะก็จะเห็นว่าพลทหารใหม่ของเราเนี่ยคนนี้เนี่ยก็จะได้รับเงินเดือนคงเหลือจากที่ถูกหักจิปาถะต่างๆสวัสดีแต่แล้วทั้งหมดก็จะเหลืออยู่แค่ 4,710 บาทแม่งไม่ถึง 5,000 บาทเลยคิดค่าดูดซ่วมต่อหัว500 บาทจากเพจอีซอขยี้ข่าวนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องค่าดูดซ่วมที่ต่อมามีการอ้างว่าน่าจะเป็นการเก็บรอบเดียวในตอนแรกที่เข้ามาประจำการใหม่แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อคำนวณแล้วก็ยังดูเป็นการหักเงินที่มากพอสมควรอยู่ดีค่ากระปุกฉี่นี่มันคืออะไรซึ่งเพจอีซอขยี้ข่าวนะคะก็บอกว่าแบบนี้น่าจะเก็บรอบแรกแต่ถ้าเกิดนำมาเฉลี่ยต่อคนต่อหัว2ปีคิดว่ามันเยอะเกินไปถ้าเทียบกับจำนวนของทหารใหม่และต่อรอบการดูดซ่วมถ้ามันเป็นภาระของกองทัพต้องแบกค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนั้นก็ลดจำนวนทหารใหม่ลงไปอีกสิคะเหลือผลัดละ10คนก็พอขี้จะได้น้อยๆไม่ต้องดูดบ่อยๆค่ากระปุกฉี่เนี่ยอะไรเอ่ยอาหารแต่ละมื้อที่เลี้ยงทหารเกณฑ์อยู่ทุกวันนี้ก็มีให้เลือกอยู่2แบบถ้าไม่เน้นท้องผูกก็เน้นท้องเสียก็ถูกของแกนะขณะที่ต่อมานะคะชาวเน็ตจำนวนมากก็รุมกันถล่มประเด็นเอารัดเอาเปรียบทหารเกณฑ์บางรายก็มองเชิงเปรียบเทียบเลยนะคะแลกกับการออกมาทำงานเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วอย่างน้อยค่าแรงขั้นต่ำต่อเดือนเนาะมันก็น่าจะได้แบบไม่น้อยกว่า 15,000 อีกทั้งจะหักค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่าเงินประกันสังคมหรือว่าอื่นๆน่ะเขาก็จะเหลือให้ใช้แบบในชีวิตมากกว่าเป็นพลทหารที่ต้องเข้าไปฝึกในรั้วกองทัพอีกอย่างน้อยๆอยู่ในนั้น2ปีเนี่ยไหนจะกฎระเบียบอะไรอีกมันน้อยเกินไปหรือเปล่านี่ขนาดรวมค่าเบี้ยเลี้ยงจิปาถะแล้วยังไม่ถึง 15,000 เลยก็นี่แหละค่ะถึงว่าทำไมชายไทยไม่ได้อยากเป็นทหารเกณฑ์ทหารเกณฑ์นะคะทำให้ตายสุดท้ายเงินเดือนได้ไม่ถึงหมื่นนี่ถ้าเกิดเรียนนายร้อยมาค่อยว่าไปอย่างสูงสุดได้เป็นถึงนายศล่าสุดได้เป็นองคมนตรีเลย